สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลดพุงแบบยืนง่ายๆ เห็นผลไวที่สุดเลยนะคะเนาะเอามาแชร์ประสบการณ์การออกกำลังกายของน้องแบมเองเป็นแม่ลูกสองหุ่นพังหลังคลอด ผู้หุ่นพังนะคะ มีปัญหาหน้าท้องลดยาก อยากจะมา แบ่งแชร์การออกกำลังกายถ้าง่ายๆ ออกอยู่ที่บ้านเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนหุ่นได้นะคะ ทุกคนคะพังแค่ไหนเราก็กลับมาปังกลับมา fit firm ได้อีกครั้งนะคะ น้องแบมเริ่มต้นยังไง น้องแบมก็เริ่มต้นด้วยการทานโปรตีนเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันนะคะ แล้วก็กินดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันด้วย แล้วก็แบ่งเวลามาออกกำลังกาย สัก 15 นาที 20 นาทีในแต่ละวันนะคะเนาะควบคู่กับการที่เราเริ่มทานโปรตีนไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะได้ในเรื่องของรูปร่างได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะทุกคนโปรตีนจำเป็นมากๆต่อร่างกายมนุษย์เรา ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่วัยชรา โปรตีนจำเป็นอันดับที่2นะคะทุกคนอันดับที่1ก็คือน้ำให้ทุกคน กินให้เพียงพอในแต่ละวันเท่าที่กับร่างกายของเราจำเป็นจะต้องได้รับ แล้วก็วันนี้เราไปติดตามชมท่าออกกำลังกายง่ายๆ ลดหน้าท้องแบบยืน เห็นผลไวนะคะ ไปติดตามทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ